อู้ หมูหยองสาขาสิบสอง อ้าวสิบสองหรือว่าสาขาสอง อ๋อสาขาสองสระอานี่มันเหมือนเลขหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านวันนี้เราก็อู้ มาอยู่ที่ โอ้ นะครับพี่หมูหยองนะครับวันนี้สาขาอุดรนะครับสาขาอุดรปื๊ดเทอร์โบไหม ท่อไหม อินเตอร์ไหม อู้ มีครบทุกอย่างเลยครับ กระปงกระปงกระแป๋งกระปัง โอ้โหอินตรงอินเตอร์ ฮือโคตรเท่เชิบเชิบ โอ้มอไซค์ก็ยังมี อ๋อ อู้ นี่รถใครรถลูกค้าหรือเปล่า อันนี้รถลูกค้าหรือเปล่าหรือว่ารถอู่เนาะ โอ้โห โคตรเท่อะ อู้ อะไรนี่ ป๊อด ช่างเขาทำอะไรเนี่ย
เอา
โอ้
เอ๊ะว่าจะเอาอะไรวะ
เอาแล้วทำไมมารื้ออะไรรถเขาอย่างงี้ช่าง
รื้อเลยครับ
ฮะ
รื้อเลย ไม่ใช่รถผมหรอก
ไม่ใช่รถผม
รื้อ
ไอ้บ้า
รื้ออะไรก็รื้อไปเลย
โอ้โห ไม่ใช่รถผมเพิ่นว่า
รื้อไปเลย
แล้วมารื้ออะไรของเขาเงี้ยเนี่ย
รื้อให้เขาไปเลย เขาจะทำอะไรก็รื้อเลย
หรือ ถ้ารื้อแบบนี้โปรโมชั่นนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยรื้อแบบเนี้ย
ก็อันนี้เป็นชุดโปรแปดพันห้าครับก็จะมีแก้วาล์ว
โปรแปดพันห้าพันห้า
ใช่ครับโปรแปดพันห้าก็จะมี แก้วาล์วกระป๋องเกจ
แก้วาล์ว
ครับ
หนึ่งก็คือแก้วาล์ว
ใช่ครับวาล์วที่อยู่ข้างในครับ
อ่า แก้วาล์วข้างในอ่าข้อก็คือ หนึ่งจุดเก้า ต้องแก้วาล์วทุกคัน
ใช่ครับ
ถ้าไม่แก้วาล์วผมอยากทราบมันมีคนแบบคอมเมนต์มาอะไรประมาณนี้ช่างถ้าเราไม่แก้ ได้ไหม
ก็ได้ครับแต่มันก็จะมีเสียงเคกแบบนานๆเพราะว่า
เสียงเคกด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็
เสียงวาล์ว
ถ้าเกิดวาล์วล็อกก็คือ
วาล์วล็ ก็ ชิบหายเลยครับ
ชิบหายนะครับอันนี้เรื่องจริงผ่านจอมาแล้วนะครับรถผม การการคด
อืม
นะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้แก้วาล์วนะครับถามว่าคุณเอาไป remap แล้วไม่แก้วาล์ว ได้ไหมได้แต่ถ้าซัดเมื่อไหร่ก็
รู้เรื่อง
เงินแสนนะอ่ะพูดง่ายๆไม่แสนก็หมื่นหลักหมื่นหลักแสนอันนี้เรื่องจริงครับ เพราะว่าผมโดนมาแล้ว นะครับอันนี้ก็บอกความรู้ให้ เพื่อนๆที่ remap แล้วไม่ยอมแก้วาล์วนะครับ แล้วก็ กระป๋องนี่ก็คือ ต้องเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนครับ
อ่าถ้าไม่เปลี่ยนไม่ได้
มันสวิงครับของเก่า
มันของเก่ามัน ก็แล้วแต่อ่ะอันนี้แล้วแต่เนาะช่างเนาะ มันก็แล้วแต่คนชอบ นะครับแต่ ทางที่ดีอ่าแนะนำก็คือ แก้วาล์ว
ใช่ครับ
เปลี่ยนกระป๋อง
เอาอย่างที่ช่างแนะนำดีกว่า
อ่าใช่อย่างที่ช่างแนะนำดีกว่านะครับมันก็จะจบ นะครับคือเราเสียตังค์ครั้งเดียวใช้ยาวเลยทีนี้ อ่า อันนี้ผม ไม่ใช่อะไรผมโดนมาแล้วนะครับ
รถตัวเองเลยใช่ไหม
รถตัวเองเลยอ่าหนึ่งจุดเก้านี่แหละรถเจ้าของนี่แหละ อืมก้านคดมาแล้วครับ บางคันลูกแตกใช่ไหมช่าง
ลูกแตก
ลูกแตกแต่แม่ไม่ได้แตกนะ อ๋อไม่เกี่ยวกันเหรอ
ลูกแตกเพราะว่าลูกไปมีเรื่องไง
อ๋อลูกมีเรื่องก็เลยแตกนะครับไอ้บ้า นี่ก็จะเป็นอ่ามาร์กนะครับ นี่ครับก็ ตอนนี้ก็รื้อแล้วก็แก้วาล์วชุดนี้ทั้งสองสาขาเลยไหมช่าง
สาขานู้นจะอยู่เก้าพันห้าครับ
อ๋อสาขามหาชัยอยู่ เก้าพันห้าร้อย
ครับผม
อ่าใครอยู่อุดรก็ แปดพันห้าร้อย
ใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นครับ
ก็ใครอยู่เขตกรุงเทพนะครับถ้าอยากเอ้ยถ้าอยากได้ แปดพันห้าร้อย ก็คือขับรถมาอุดรเนาะ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็จะ
ก็
ใช่ใช่
ก็ก็ ถ้าอยู่กรุงเทพ
มันก็จะถูกกว่ากันไงช่างเอา
ใช่
ก็คืออยู่กรุงเทพ
เออก็ก็มาได้ครับถูกกว่ากันเยอะ
ก็คือมาสาขาอุดรมันจะได้ถูกกว่ากัน
แล้วค่าน้ำมันล่ะ
เอ
ค่าน้ำมันค่าน้ำมันที่เราต้องเดินทางมาอีก
อ
ค่าน้ำมันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเราเอาค่าซ่อมอย่างเดียวไอ้บ้า
จังครับ
เออ ก็ไม่รู้ไงก็เผื่อคนฟังสับสนไงเฮ้ยไปที่สาขาอุดรดีกว่า แปดพันห้าร้อย เอง เราอยู่กรุงเทพ เออแล้วก็วิ่งมา
ค่าน้ำมันไม่เกี่ยว
สาขาอุดรไง
เมาเมาราคาถูกเลยครับ
ใช่มาเอาราคาถูกแปดพันห้าร้อย
ค่าน้ำมันไม่เกี่ยว
เอาละ
แต่ลืมคิดว่าเฮ้ยไอเราเติมน้ำมันไปมันกี่บาท อันนี้ก็พูดหยอกนะครับใครใกล้ที่ไหนนะครับก็ไปที่นั่นก็คือสาขามหาชัยนะครับ ก็พิมพ์ไปน่าจะขึ้นอยู่นะเพจ หรือว่าแผนที่น่าจะขึ้นอยู่ใช่ไหม พิมพ์ไปว่าอู่พี่หมูหยองเอ้ยอู่หมูหยองไม่ไม่ต้องมีพี่นะ อ่าแต่อันนี้ผมก็เรียกพี่นะครับเพราะว่า เสียแกเป็นพี่นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับสาขาอุดรก็พิมพ์มาเลยมันก็จะขึ้น อยู่นะครับสาขาอุดร ชุดโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ แปดพันห้า แปดพันห้า พี่มาทำอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังอีก ยังไม่ถ่ายอีก ดีพี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ทั้ง ขากล้องเอ้ยไม่ใช่ <laughs> โอ้ย เป็นทั้ง ผู้กำกับนะครับ ค่ายเพลงนะครับ ก็ใครอยากได้ชุดนี้ก็จะมี
เอานี่เด้ให้น็อตดีเด้
วัดเกต ไม่ใช่วัดบูธไม่ใช่วัดเกตวัดบูธแล้วก็ชุดแก้วาล์วโปรโมชั่น
นี่หาระว่างมันสิรุ่นขวา
นะครับแล้วก็กระป๋องเทอร์โบนะครับชุด แปดพันห้าร้อย
สอง
แล้วก็พร้อมอุด อี จี อาร์ แล้วก็ท่อน้ำวนนะครับอุด
นี่แหวนนี่นี่
ให้ครบเซต
เปลี่ยนกองเขาพี่
เจ้าของรถไม่ต้องทำอะไรนะครับแค่ควักตังค์แล้วก็ จ่ายแค่นั้นเองแล้วก็นั่งดูนะครับ
นั่งดูว่า
ถ้าไม่ถ้าไม่นั่งดูก็นั่งเล่นโทรศัพท์ก่อนรอก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับสบายสบายชิวๆ ก็ใช้เวลาก็ประมาณสักสามวันนะครับ
สามวันครับ
สองชั่วโมงกว่า
ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ก็คือโทรมาจองก่อนไงโทรมาถาม ล่วงหน้าก่อนสามวัน
วันที่สามทำ
วันที่สามก็คือมาทำไงก็เสร็จ ไงครับ อันนี้มุกหรือเปลือกหอยนี่ อันนี้ก็หยอกเล่นนะครับพูดเล่นกันไปนะครับ คลิปเราก็อาจจะมีสาระบ้างไร้สาระบ้างแต่นี้ก็เกือบสาระนะครับแต่ก็ไม่สาระแต่ก็น่าจะสาระนะ ประมาณนี้นะครับก็ใครสนใจสอบถามได้นะครับ ทางเพจพี่หมูหยองเลยจะมีเบอร์โทร นะครับหรือไม่ก็ Messenger ก็จะมีแอดมินคอยตอบคอยถาม
ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดสามเก้าเก้าเก้าสองหกเจ็ดเก้าเบอร์โทรหมูหยอง
นี่ครับใครจดไม่ทันก็ไปแคปหน้าจอเอาแล้วก็ไปดูเอาเองนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับหมูหยองสาขาหนึ่งอยู่ที่มหาชัยสาขาสองอยู่ที่อุดรสาขาสามก็ยังไม่มีนะครับ
ว่าเป็นมือจับดีๆให้
<laughs> เอาไม่พูดมากแล้วผมเริ่มคอแห้งแล้วสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป